ทารีน่ารู้สึกดีใจมากและภูมิใจในตัวเองนะคะทารีน่ารอทั้งชีวิตสำหรับนี้นะคะ It's my dream come true and this is for all my fans, family and friends. ขอบคุณมากค่ะทุกคนสนับสนุนทารีน่าตลอดเวลานะคะ I hope I made you all proud tonight นะคะ
น้ำตามาเลยตอนที่มงกุฎลงหัว
อ่า
น้ำตาร้องไห้เลย
อ๋ออ๋อใช่อ๋อ
Yeah.
ใช่
ทำไมนะทำไมถึงแบบร้องไห้ออกมาเพราะ
เพราะว่าทารีน่ารู้สึก emotional. I waited my whole life for this and ทารีน่ารู้แล้วหลายคนคิดว่าทารีน่าทำไม่ได้ <laughs> แต่
เออร้องตามเขาเลยอ่ะ
I โอ้ แต่ว่าวันนี้ทารีน่าแสดงว่าทารีน่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ I have a dream and I never give up. และทารีน่าเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะทารีน่าอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะ
การที่เรามามิสไทยแลนด์เวิลด์ครั้งเนี้ยเราเต็มที่ขนาดไหน เราเต็มที่ขนาด
ใช่ ตอนนี้ทารีน่าทำอย่างเต็มที่นะคะ I ตอนตอบคำถาม
ตอยครับ
ทารีน่ารู้สึกสบายค่ะมีสติ และไม่คิดมาก and I think everyone could hear in my voice that I was confident มีความมั่นใจ and I answered from ทารีน่าพูดจากใจนะคะ
สิ่งที่ทำให้คิดว่าเราได้มงเพราะอะไรอะคะทารีน่า
I think it's my personality นะคะทารีน่าเป็นคนใจดีนะคะ <laughs> ใช่ทารีน่าเป็นคนหวาน
Yeah.
I'm very sweet และก็ทารีน่าเหมาะกับ Miss World มากที่สุดนะคะทารีน่าเป็น beauty with a purpose นะคะ
เต็ม
Yes, a real beauty that empowers. I feel that a real beauty that empowers is someone who really uses her strengths to make a positive impact in the world, like I said tonight. She's someone who is kind, compassionate, and intelligent, and that's what I showed you all tonight, I think.
แล้วในระหว่างเก็บตัวทารีน่า winner แคมเปญหลายแคมเปญมาก
Fast track
อ๋อใช่ค่ะทารีน่าชนะไลฟ์ fast track <laughs> เออทารีน่าทำอย่างเต็มที่ในทุกอย่างนะคะ แล้วก็ I felt that ทารีน่าเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลา I was always myself and I did my best แล้วก็ทารีน่าสนุกทุกอย่าง every challenge ค่ะ
กับรางวัลพิเศษ4รางวัล
เออ
<laughs> Yes.
ตอนนั้นรู้สึกว่า09 09
Yeah. แล้วก็ทารีน่าฟังทุกคนได้ยินทุกคนพูดว่า 09 ทารีน่ารู้สึก
ค่ะ
so happy มากนะคะ
ถือหนักไหมครับป้ายใหญ่มาก
เออ
<laughs> หนักมาก
แต่ก็เงินเยอะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> I will spoil the girls, <laughs> I should say.
Yeah.
พูดถึง moment จับมือกับน้องเฟิร์นเห็นพูดคุยกันแล้วก็น่ารักมากแบบว่าตอนที่มงลงคุยอะไรกันลูก
เออ เออมีคุยอะไรกันไหม
<laughs> She said, "I support you. You go to India."
ตอนนั้นเฟิร์นคิดว่าจะเป็นเราบ้างไหมลูก
เอาตรงๆเราก็มีพอเราไปจับมือตรงนั้นนะคะ เราก็ต้องคิดว่ามันก็ต้องมีเราสักที่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเหมือนเรารู้อยู่แล้วด้วย เราก็เผื่อใจไว้ด้วย เราก็ไม่ได้อยากคาดหวังมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนที่มายืนตรงเนี้ยก็เต็มที่มากๆ แล้วเราก็เห็นความตั้งใจของพี่ทารีน่ามากๆอ้างจังหวะหนูเป็นแฟนคลับพี่รันทารีน่าคนหนึ่งด้วย
แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เราทำนายเอาไว้ว่าเราเองจะได้จับมือกับทารีน่า
ใช่ใช่
แล้ววันนี้เราได้จับแล้ว
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็
อืม
happy ด้วยรู้สึกว่าก็เป็นเกียรติครั้งหนึ่งที่ได้จับมือกับที่เราแบบติดตามมาตลอด แล้วก็เห็นความตั้งใจของพี่เขา เพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้ เพราะว่าพี่เขาก็ไม่เคยสู้ไม่เคยถอยเลย ไม่ว่าใครจะพูดอะไรหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ตามอ่ะพี่เขาก็พยายาม give up ตัวเองขึ้นมาแล้วก็พัฒนาตัวเองจนมีวันนี้หนูก็รู้สึกว่าแบบคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับรู้สึกว่า
Oh,
very happy มากค่ะ
นะอยากให้
แล้วตัวเราล่ะ
I'm so proud of you.
เฟิร์นพูดถึงความเป็นเส้นทางนางงามของเราในวันจนถึงวันนี้แบบประสบความสำเร็จสูงแล้วก็เร็วมากๆเลย
ค่ะ ก็ รู้สึกขอบคุณตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ ที่กล้าออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง ตอนแรกเรารู้สึกว่าเราเป็นนักกีฬาเราไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้หรอกเราไม่สวยเหมือนคนอื่นเขาหรอกเราแบบมีพฤติกรรมเก้ๆกังๆ แบบแมนๆบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราออกมาได้แล้วเราก็อยากจะแบบให้ทุกคนได้มองว่าแบบไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนอาชีพอะไรหรืออยู่ตรงไหนอะค่ะ อยากให้กล้าที่จะออกมาทำมากมากแค่แบบอย่าท้ออย่าถอย วันหนึ่งมันเนี่ยเราไม่ได้ชนะเราก็พัฒนาต่อไป จนวันหนึ่งรู้สึกว่ามันวันหนึ่งอะมันต้องมีวันของหนูสักวันเนี่ยแหละ
แสดงว่าคำตอบของน้องเฟิร์นจากคำถามในรอบ5คนก็หนูก็คิดอย่างนั้นจริงๆ
คิดแบบนั้นจริงๆค่ะ เฟิร์นพยายามท่องแล้วบอกกับตัวเองเสมอว่าสู้จนวินาทีสุดท้าย สู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอแค่สู้คำเดียวก็พอ
สังเกตว่า moment ตอนประกาศเข้าห้าก็ร้องไห้ เข้าสามก็ร้องไห้หนักอีก
ยังไงฮะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับเฟิร์น
You ร้องไห้
Yeah, I cry a lot.
Oh, I didn't see. ไม่เห็น
เออน้ำตากระชาย
มันดีใจ หนูดีใจมาก หนูก็แบบก่อนที่จะมาอยู่วันนี้ได้เราก็กดดันตัวเองอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว เราก็คาดหวังในระดับหนึ่งอย่างที่หนูบอกว่าแบบเรามีประสบการณ์แล้วก็คาดหวังที่มันสูงขึ้นนะคะเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็อยากจะให้แบบ พี่ชายแล้วพี่เฟิร์สที่มองอยู่ตรงเนี้ยภูมิใจน้องคนนี้ว่าแบบน้องคนนี้เป็นสาวแล้วนะคะ
น้องพลอยบ้างลูกภูมิใจกับตำแหน่งนี้ร้องไห้ไม่หยุดเลย
Done.
ทำไมฮะ
<laughs>
เนี่ยทักแล้วหนูก็จะร้องไห้อีกแล้วอ่ะ
มันยังไง ลูก
I got tissue นะ
ตื้นตันยังไง
กับการประกวดครั้งนี้
ร้อง
พูดถึงผลงานเราก่อนวันนี้เป็นยังไง
ร้องเลยลูกเป็นตำนาน
I got tissue.
ร้องได้เลยลูกเป็นตำนาน
ร้องเลย
Cute.
อืม
คือพูดตรงๆว่าตอนนี้พลอยไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงแล้วแบบมันทำตัวไม่ถูกอะค่ะ <laughs> แล้วมันเป็นการประกวดครั้งแรกของพลอยพูดตามตรงว่าแบบ พลอยหนีการประกวดมาตลอด คือคนอื่นเขาก็แบบเชียร์ว่าเออไปประกวดนะแบบตัวเองเหมาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยคิดว่าตัวเองไม่เหมาะค่ะ คือเพราะว่าพลอยแบบทำงานเป็นนักแสดงเป็นนางแบบแล้ว มาประกวดนางงามมันยากอีกระดับหนึ่งอะค่ะแล้วพลอยคิดว่าพลอยไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ตอนที่ประกาศเข้าสามพลอยแบบ อะไรอะ อะไรอะ เขาดูผิดหรือเปล่า เออแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ support แล้วก็ขอบคุณทุกท่านกรรมการนะคะ
กับการตอบคำถามเป็นคนแรกไหมคะตอน
ใช่ค่ะคื
รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นทำไมเป็นเราคนแรก
อตอนที่พลอยตอบคำถามอะค่ะพลอยแบบไม่ได้คาดหวัง ว่าตัวเองจะได้หรืออะไรพลอยก็แบบตอบไปในความคิดที่ตัวเองรู้อะค่ะ ใช่ ก็แบบทั้งหมด ที่เก็บตัวมาทั้งหมด1เดือนนะคะพลอยก็แบบ joy ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้คาดหวังกับตัวเองมาก ไม่ได้กดดันตัวเองค่ะ แล้วก็แบบไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้กิจกรรม fast track อะไรกับเขาก็แค่ได้เข้า top 3กับรอบโมเดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับเฟิร์นใช่ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่แบบได้มานั่งอยู่ตรงนี้
เออ
ขอโทษค่ะ
ได้แล้วลูก
มีมแล้วหนึ่ง หนูขอโทษค่ะ
เออเอาอีกไหม
หนูพอแล้วค่ะ
พลอยพูดถึงการประกวดครั้งแรกของเราเนาะพูดถึงเพื่อนๆแล้วก็กองประกวดหน่อยในปีนี้ที่เรามาประกวดเป็นยังไงบ้าง
เออ
She argue.
พอแล้ว
พูดถึงเพื่อนๆแล้วก็กองประกวดในปีนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ทุกคนก็น่ารักกับพลอยมากๆค่ะ แบบทุกคนก็แบบ enjoy friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยแบบไม่ได้คิดว่าจะมาแข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าพลอยเข้ามาพลอยก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ก็ประมาณนั้น
ทารีน่าพร้อมขนาดไหนบ้างสำหรับ Miss World ที่อินเดีย
ความพร้อมความพร้อม
Ready
900%ค่ะ
ขอพันได้ไหมขอพันได้ไหม
ฮะ 1,000 1,000 ค่ะ
Yeah, 1,000.
เราต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมคะทารีน่าค่ะ
ตอนนี้คุณโฟกัสกับโครงการของทารีน่าทารีน่าทำงานกับ Scholars Assistance และตอนนี้ทารีน่ามีโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า Good Guardian. It helps people to receive food, and ตอนนี้เรา we're gonna raise funds to buy scholarships for children to get education นะคะ และทารีน่าคิดว่าควรโฟกัสการพูดในที่สาธารณะ เพราะว่าทารีน่าอยากมีสติ บนเวทีตอบคำถาม Miss World นะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายเอาหุ่นดี And yeah, just do everything my best นะคะเตรียมตัวนะคะ
Yeah.
จะเอาอะไรไปจับใจป้าจู
อยากจับใจดูนะ ใช่ค่ะ
What?
<laughs> What do I want?
Yeah, what do you want to show ป้าจู
Oh, I want to show her my personality.
Yeah.
I want to show her the sweet, kind person I am, and that I'm a person who likes to make everyone around me feel appreciated นะคะ
พร้อมบินเลยไหมคะ
พร้อมลี
บิน
พร้อมบิน fly fly.
พร้อมบิน Oh yes
Are you ready to fly?
Fly.
พร้อมบินใช่ค่ะ <laughs> ใช่ทุกคนพร้อมไหมคะ
อาทารีน่าให้แบบว่าสัญญาหน่อยว่าแบบว่าหลายคนรอคอยมงฟ้ามงแรก
อืม
พูดกับแฟนๆหน่อย
อ๋อแฟนๆ ปีนี้มงฟ้ามาแน่นะคะ
เออ
อ่ะ
เลิศเลิศเลิศ
ทารีน่าสัญญาทารีน่าจะทำอย่างเต็มที่นะคะ
อ่ะทารีน่าค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ฝากบอกอะไรกับทีมภูเก็ตหน่อยครับ
แฟนคลับ
อ๋อทีมภูเก็ต
ถือว่าเป็น มงแรก
ภูเก็ตแล้วก็ My Your Family ก็ได้
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะทีมภูเก็ต ตั้งแต่วันแรกทีมภูเก็ตอยู่เคียงข้างกันทารีน่านะคะ They always believed in me. ทีมภูเก็ตเชื่อในตัวทารีน่า And many times I fell down and I lost and I failed, but they were always there to bring me back up, and they always supported me and made me believe that I can do anything that I set my mind to. And they will always be my family forever นะคะ
อ่า
And to all my fans, oh พี่คิวีไม่ร้องไห้
ทารีน่า
บอกถึงด้อม
วันนี้เรามงละพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาอยากทำอะไรเป็นสิ่งแรกคะ
พรุ่งนี้ไม่เรามีทำงานนะ <laughs>
Yeah.
ไม่รู้ตื่นกี่โมงแต่ไม่เป็นไรนะคะทารีน่ามีพลังเยอะตลอดเวลาค่ะ ไม่เหนื่อยไม่ง่วงนอนค่ะ
ฝากถึงแฟนๆพูดถึงแฟนๆหน่อย
ฝากถึงแฟน
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ แฟนๆทารีน่ารักทุกคนมากนะคะทารีน่าเห็นคอมเมนต์เห็นวิดีโอ I see everything ทุกคนส่งกำลังใจให้ทารีน่านะคะ I love you so much and thank you for always being here by my side.
สุดท้ายฝากบอกอะไรกับเธอประเทศไทยหน่อยค่ะ
อ้าว Hi กระเทย ทารีน่าเหมือนกระเทยนะคะ ทำไมกระเทยชอบทารีน่าค่ะ
ๆฝากบอกอะไรพี่กระเทยนิดนึง
พี่กระเทยห้ามแกล้งทารีน่านะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
อ๋อ
Ah, you mom.
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะเชิญมอบได้เลยค่ะ
แม่เชิญค่ะแม่ แม่
มีมเยอะเกินงง